โอ้ทำงานกันหรือเปล่าครับเนี่ย คือ ผมแกะกระเป๋าจากการที่ไป มาเก๊ากับฮ่องกงมาแล้วรู้สึกว่าเหงามาก ทุกคนทำงานหมด ผมเลย จะมา ASMR ในการแกะกระเป๋าให้ฟังแต่ก่อนอื่นผมขอเปิดเพลงก่อน อันแน่ แล้วผมไม่ค่อยแกะอาร์ตทอยคือต้องบอกว่าผมไม่ค่อยแกะของขวัญ คือบางตัวผมก็ต่อไม่เป็น แต่ว่าไม่ได้เราเป็นเด็ก Gen Z นะครับ เราจะต้องเรียนรู้อะไรพวกนี้ได้สิ ใช่ไหม ใช่ ขอเปิดเพลงก่อน คือผมก็อยากมี คือเหงาอะพูดตรงแค่นี้แหละ ไม่มีแฮชแท็กด้วย ดีมากโอเค คือผมมันไม่ได้ตั้งใจจะแกะของขวัญวันนี้นะทุกคนอันนี้คือแกะกระเป๋าแล้วผมก็เลยเขียนว่าแกะกระเป๋า เราไปคุยในแฮชแท็กต้าอู่ เราทำยังไงดีเราถึงจะบอกคนได้ว่า ทุกคนครับเรามาพูดคุยกันในแฮชแท็กนี้นะครับ ต้าอู่ คุยในนี้นะครับ ครับนี่ มันทำยังไงนะเราจะพินยังไงนะ อย่างนี้แล้วก็ปักหมุดเหรอไม่ใช่ดิ ช็อปอะไรมาบ้าง เอ๊ะเราทำยังไงนะเราถึงจะแบบ เพิ่มเข้าไปในสเปซอะที่มันปักหมุดอะเดี๋ยวนะ แบ่งปันความคิดเห็นเหรอไม่ใช่ละ ไม่เป็น เชื่อว่าต้องมีคนนี้ทำเป็นนะครับเพราะทุกคนก็คือชอบแอบ space กัน แชร์ขึ้น space ครับ ไปมาเก๊าฮ่องกงเป็นไงบ้างสนุกจริงๆวันนี้ไม่ใช่วันพักนะทุกคน แชร์โอเค แบบนี้ โอเค คือ จริงวันนี้ไม่ใช่วันหยุดครับแต่ว่า ผมขอจัดการเคลียร์ของตัวเองเพราะว่าเยอะมาก เพราะว่าปกติแล้วแฟนมีตใช่ไหมครับ มันจะไปแค่ หนึ่งประเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่า รอบนี้ไปติดต่อกันเลยทีนี้ของก็เลยเยอะกว่าปกตินิดหน่อย มาเก๊าไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนเป็นทริปที่ค่อนข้างไทยมากๆ คือเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ คือด้วยความที่มาแฟนมีตนะทุกคนไม่ได้มาเที่ยวขนาดนั้นก็เลย อยากเก็บแรงไว้ให้แบบแฟนๆด้วยอะไรก็เลยแบบเราไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่ ขอบคุณของขวัญทุกคนที่ส่งเข้ามาเลยวันนี้เลยคิดว่า จะแกะให้หมดเลยรวมถึงของ Love Venture Fan Con ด้วย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยได้ช้อปปิ้งไหมช็อปครับช็อปตอนช็อปนิดหน่อย กระเป๋ามานิดหน่อยก็ คือผมมาซื้อของให้ตัวเองอะค่อนข้างน้อยหมายถึงว่าก็แอบเสียดายตังค์นิดนึง เพราะ เงินมันหายาก ผมก็เลย พูดกับตัวเองไว้ว่าเราจะซื้อกระเป๋าแค่แบบแค่เอาไว้ใช้งานแล้วผมทุกคนก็จะเห็นว่าผมอะ ห้อยกระเป๋ายิปแซงจนรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ ถ้ามันมีปากแล้วมันพูดมันก็บอกว่าไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วเหอะต้าห์อู๋ช่วยหน่อย ช่วยซื้อกันใหม่หรือว่าช่วยเอาอะไรมาแบ่งเบาภาระมันหน่อย แล้วคือกระเป๋าใบแค่นั้นนะผมแบกทุกอย่าง เข้าไปข้างใน <laughs> ผมเลยแบบอยากได้ โททแบ็กสักหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาครับ แต่ที่ทุกคนเห็นซื้อก็ได้ใช้เลยครับแสง แล้วมันลดอยู่ครับทุกคนผมซื้อในราคาที่คุ้มมากๆจริงเพราะว่าผมได้ลด 15% แล้วมันก็มีโปร on top อีก 15% โอ้โหฉ่ำคุ้มมากๆ เนี่ย จริงๆวันนี้ต้องไปฟิตเนสครับแต่ว่าไม่ไหวแล้ว Nice to meet you. I really enjoy your singing, dancing, and acting. Your pessimistic personality makes me happy every day. You are very cute. With operation visual from China. 身体健康，事业很好，谢谢宝贝啊，ขอบคุณนะครับ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ อุ้ยไม่กินข้าวเลยอ่ะ ที่นี่เรามีบอทด้วยเหรอครับเนี่ย สวัสดีคุณกอวินชวดไฮรี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้แบบบอทเขาใช้คำว่าบอทอะไรอ่ะ คือบอทเข้ามาถึงสเปซแล้วอ่ะ ยุ่งมาก พรุ่งนี้อู่ร้องเพลงกี่โมงคะ พรุ่งนี้เหรอครับ โอ้ยตุ๊กตาน่ารักมาก พรุ่งนี้ร้องเพลง ต้าอู่โฟลตนะครับ น่าจะประมาณเกือบทุ่มนะครับ 6:50ครับ ถ้ามาสัก 6:30 6 โมงน่าจะเสร็จเซฟ เห็นเขาว่ามีตัดเค้กมีอะไรด้วย ครับก็ ประมาณนั้นครับขอบคุณน้อง ขอบคุณที่ซื้อคูโบซื้ออะไรมาให้นะทุกคนคือตอนนี้ผมแบบไม่มีที่ไว้นะฮะ คือห้องผม อันนี้ผมต้องชื่นชมออฟโรดมากเลยว่า เก่งมาก กับการแบบจัดระเบียบของของเขา ผมมาเหรอ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ใคร <coughs> เงาๆเข้ามาคุยกันได้นะครับ จะกินอะไรอยากกินจิ้มจุ่ม อ๋ออยากกินจิ้มจุ่มเหรอ你今天有没有ไม่อีทข้าวที่จานยังไม่ปล่อยอาจารย์ยังไม่ปล่อยประเด็นคืออาจารย์ไม่ปล่อยแต่ว่ามานั่งฟังที่อยู่สตรีม นั่งฟังที่อยู่ one two three let's go ASMR ตอนนี้กำลังแกะของป๊อปมาร์ทนะครับ แล้วตอนนี้ก็เสื้อผ้าก็เก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน น้องน่ารักมากเลย ซื้อบ้านใหม่เลย ยังไม่ถึงเวลาซื้อบ้านหรอก เพราะว่า บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะซื้อเลยนะ อุ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยแต่ไม่เจสซี่เป็นเขาว่ารูปออฟโรดอุ้มพี่ซานครับ ออฟโรดอุ้มต้าอู่น่ารักมาก อยากดูสิอยากดูสิ <laughs> น่ารักอ่ะ น่าจะเป็นอูด้งปะ แบบว่าอุ้มตอนแบบซานหดตัว อุ้ยขอบคุณ คือคนซื้อทองให้เยอะมากเลย อันนี้ทองจริงเนาะโอเค มันไม่มีทองปลอมนะทุกคนมีแค่ทองแบบ แหมจริงไงช่วงนี้ก็ติดตามอยู่ดราม่าเลยกัน คือชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องปกติ เพราะผมเก็บการ์ดของทุกคนไว้อย่างดีนะครับไม่ต้องห่วง หรือว่าผมไปนั่งไลฟ์ดีไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำมาสิทุกคน ผมก็เลยเลือกที่จะสเปซ ถ้าไลฟ์ไม่ไหนดี TikTok หรือว่า Facebook หรือ IG หรือ Twitch คนช่วยกันโหวตได้ไหม เบ็ด TikTok เหรอ TikTok ใช่ไหมล่ะ เพราะว่า TikTok จริงๆมันพับหน้าจอได้นะ ใช่ไหมเออผมว่า TikTok ก็โอเคนะ Make me feel so nice. You're the one that I stay on my desert. But I tell and all I take. โอเค แกะของขวัญดีกว่า ก้า งอนปลาหรือเปล่า งอนปลาหรือเปล่า โอ้โหงอนงอน ว่าไรก้างอนผมครับ เนื่องจาก ไลก้ากัดน้องหมีนะครับ ผมก็เลยดุน้องไป แป๊บนึงนะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังแต่งตัวอยู่ ก็ ให้เวลากันแป๊บหนึ่งดีว่าต้องตื่น Love me when you love me when you โอ้โหอยากจะกรี๊ด คืออันดับแรกเลยนะที่ผมแบบ ยังไม่แกะของขวัญเนี่ย ผมไม่รู้จะเอาของไปไว้ที่ไหน <laughs> อันนั้นคือปัญหาแรกครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ของผมก็คือแบบ เยอะมากๆเสื้อผ้าอีกอะไรเงี้ยก็ อยากจะใส่เสื้อผ้าของทุกคน ที่ส่งมาให้ I could stay here for a lifetime. แต่ว่าเข้าไปใน TikTok ก็คือ เขาจะมีแบบว่าแฟนคลับเยอะมาก เพราะว่าแบบ ผมค่อนข้างแบบเฟมัสนิดนึงนะครับใน TikTok แล้วก็ คนก็จะต้องไม่งอนกันนะฮะบางทีเราก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ได้ทันท่วงทีนะทุกคน คือค่อนข้างที่จะเฟมัส Don't ever need to be. No, no, no. I'ma get to know you better. Nobody on the street. Oh, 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 oh. I could stay here forever. แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนคือผมหาที่ตั้งกล้องไม่ได้ Oh, make me lose my mind. When we get too much. Oh my god มันไม่ได้อะทุกคน มันไม่สามารถ มันไม่อยู่อะทุกคน เฮ้ย ได้ไหมนะ โอเคครับทุกคนผมเสร็จแล้วประมาณหนึ่ง ว่าโอ้ Tell the truth. เสร็จแล้วครับเจอกันใน TikTok นะครับทุกคน